เมื่อเราพูดถึงเหรียญกระสาบหมุนเวียน เราก็นึกถึงเหรียญที่มีราคาสูงและก็ติดอันดับ 1 ใน 10 นะครับ หลายๆท่านก็คงจะ มองหากันนะครับสำหรับเหรียญที่มีอันดับ 1 ใน 10 และก็ เหรียญที่มีความพิเศษนะครับที่กำลังเป็นกระแสที่นิยมนะครับมีการซื้อขายในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปถือได้ว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นได้ในเพจเหรียญต่างๆนะครับหรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆเราจะเห็นได้ว่ามีการซื้อขายกัน ในราคาที่สวยงามนะครับ เป็นอีก แนวทางหนึ่งนะครับสำหรับการซื้อขายแต่ก่อนเราจะเห็นได้ว่ามีการซื้อขายบูชาเช่าบูชาพระเครื่องกันนะครับในตลาดนักสะสมกันนะครับเราจะเห็นได้ค่อนข้างที่จะเยอะในราคาตั้งแต่หลักสิบนะครับพระเครื่องในราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักล้านนะครับหลัก10 ล้านเลยก็ยังมีนะครับและก็เหรียญกระสาบของเรานี้ นะครับก็จะมีตั้งแต่ หน้าเหรียญเช่นเดียวกันนะครับมีราคาตั้งแต่หน้าเหรียญเช่นเดียวกันไปจนถึงราคาหลักล้านเช่นเดียวกัน นะครับหลักล้านเช่นเดียวกันก็จะมีเงินตราโบราณหรือว่าเหรียญรุ่นที่มีราคาสูงหลักล้านก็มีนะครับแต่เป็นปีพศไหนนะครับเราก็ไปหาข้อมูลกันว่าแบบไหนที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับก็จะมีหลายๆรุ่นหลายๆปีพศเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นชนิดราคา10 บาท นะครับเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับไม่ใช่เหรียญกระสาบที่ระลึกไม่ใช่เหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญก็จะมีอยู่3แบบด้วยกันนะครับก็คือแบบ เหรียญ กระสาบหมุนเวียนก็คือแบบนี้นะครับและก็เหรียญ กระสาบที่ระลึกหมุนเวียน ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เหรียญกระสาบที่ระลึก นะครับอันนั้นก็จะ เพื่อให้เราได้เก็บสะสมนะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานเราดูต่างหน้านะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกนะครับ ส่วนเหรียญของปีพศนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ มีราคาการประเมินก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรก็ถือได้ว่าสวยงามนะครับสำหรับราคา UNC ของเขานะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ วงขอบก็จะระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่9นะครับซึ่งเหรียญปีพศนี้นะครับก็ถือได้ว่าหายากนะครับกาก้าก็ได้แบบใดนะครับได้ลักษณะแบบไหนก็เก็บในลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งเหรียญนี้ก็มีความ สึกหรอไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับวงขอบบุบนะครับก็จะมี ของปีพศนี้นะครับที่กาก้า ขอซื้อมานะครับขอซื้อมา ก็อาจจะราคาไม่สูงนะครับราคาอาจจะไม่สูงเนื่องจากว่าเขา ผ่านการใช้งานมาแล้วก็ประเมินค่อนข้างที่จะ พอฟังนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามประเทศไทยอักษรเบลปีพศและราคาเหรียญนะครับปีพศ 2536 นะครับเมื่อเรา สังเกตดูนะครับ ตั้งแต่ข้อมูลต่างๆที่เรารับซื้อเหรียญมานะครับก็ยังไม่เห็นเหรียญที่ผิดปกตินะครับหรือว่าเหรียญที่มีความพิเศษอะไรนะครับจะเป็นลักษณะผ่านการใช้งานแบบนี้เสียมากกว่านะครับ ส่วนยอดการผลิตของเขานะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 10,556,000 เหรียญ นะครับ10 ล้านกว่านะครับสำหรับยอดการผลิตส่วน UNC เขาประเมินเอาไว้ราคา200 บาทนะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้200 บาท ก็ยังเห็นได้ว่ามีการซื้อขายกันนะครับซื้อขายและแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสมเยอะพอได้สำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับแต่การซื้อขายนั้นเราจะเห็นได้ว่าเขาจะจัดแยกชุดนะครับ ที่เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับเขาจะจัดกันเป็นชุดขายนะครับ3เหรียญ4เหรียญในราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับอันนี้ก็พี่น้องก็ไปหาเทคนิคนะครับหาเทคนิคในการขายนะครับถ้าเกิดว่าเราจะขายเป็นเหรียญปีพศเดียวโดดโดก็คงจะ ขายได้ยากนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่เหรียญติดอันดับต้นๆนะครับราคา การประเมินไม่ถึง500นะครับไม่ถึง500ก็ค่อนข้างที่จะขายยากนะครับถ้าขายเป็นเหรียญเดียวนะครับให้จับ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับแต่เอาหลากหลายปีพศ วางขายนั่นเองนะครับอย่าไปขายเหรียญเดียวนะครับถ้าเหรียญเดียวมันอาจจะไม่คุ้มราคาที่เราขายนะครับถ้าเกิดว่าเราจับกลุ่มเหรียญก็จะเฉลี่ยแล้วอาจจะได้ในราคาที่สูงนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นปกติและผ่านการใช้งานนะครับส่วนเหรียญ UNC นั้น มันได้ราคาอยู่แล้วนะครับเหรียญที่มีสภาพที่ใหม่ก็ได้ราคาอยู่แล้วนะครับอาจจะ ไม่เทียบเท่านะครับอาจจะไม่เทียบเท่าราคาการประเมิน UNC นะครับแต่ก็ได้ราคาสูงอยู่แล้วสำหรับเหรียญ ที่มีสภาพตั้งแต่ 95% ขึ้นไปนะครับนี่คือข้อมูลนะครับต่างๆที่เรา เอามาพูดคุยนะครับสำหรับ2เหรียญ1ปีพศนะครับนี่ก็คือเหรียญปีพศ 2536 นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับรับข้อมูลอยากจะให้รับข้อมูลให้ละเอียดนะครับว่าการซื้อขายเป็นยังไงนะครับแบบไหนที่น่าเก็บสะสมนะครับการเก็บสะสมให้เลือกเก็บสะสมเหรียญที่มีสภาพที่สวยงามสมบูรณ์สวยงามนะครับถ้าเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้นะครับเลือกไม่ได้ก็แบบไหนก็สามารถเก็บสะสมได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หัวใจหลักเลยก็คือ ยอดการผลิตและก็ยอดการประเมิน UNC นะครับ นั่นก็คืออีกข้อมูลหนึ่งที่เราต้องดูในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนั่นเองนะครับแต่ถ้าจะเก็บทุกรุ่นทุกพศอันนั้นก็เป็นการดีเช่นเดียวกันนะครับถือได้ว่าเป็นการเก็บการออมเงินตราเหมือนกันนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ